อวิชชาคืออะไรในทางพุทธศาสนา อวิชชา แปลตรงตัวว่า ความไม่รู้ ความรู้ผิด หรือการไม่รู้ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องทางโลก ไม่ใช่โง่ ไม่ใช่ไม่มีการศึกษา แต่คือไม่รู้ความจริงของชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า อวิชชาคือการไม่รู้ในอริยสัจสี่ ได้แก่ ไม่รู้ว่าชีวิตนี้มีทุกข์ ไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ ไม่รู้ว่าทุกข์ดับได้ ไม่รู้หนทางดับทุกข์ เพราะอวิชชาเราจึงเห็นของไม่เที่ยงว่าเที่ยง เห็นของเป็นทุกข์ว่าเป็นสุข เห็นของไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นตัวตน เห็นของไม่งามว่าเป็นงาม อวิชชาจึงไม่ใช่แค่ไม่รู้ แต่คือรู้ผิด เห็นผิด และยึดผิด ตัวอย่างง่ายๆ เรารู้ว่าทุกคนต้องตาย แต่ยังใช้ชีวิตเหมือนจะอยู่ตลอดไป เรารู้ว่าเงินหามายาก แต่คิดว่าเงินจะทำให้มีความสุขถาวร เรารู้ว่าคนเปลี่ยนได้ แต่กลับยึดว่าคนนี้ต้องเป็นของเราเสมอ นี่คืออวิชชาที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวัน ในปฏิจจสมุปบาท พระพุทธเจ้าตรัสว่า อวิชชาเกิดสังขาร สังขารเกิดวิญญาณ วิญญาณเกิดนามรูป นามรูป เกิดชาติ ชาติ เกิดชรา มรณะ ทุกข์ทั้งปวง หมายความว่า อวิชชาเป็นรากเหง้าของการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อไม่รู้ความจริง จิตจึงปรุงแต่ง เมื่อปรุงแต่งจึงต้องเกิด และเมื่อเกิดก็หนีไม่พ้นทุกข์ ตรงกันข้ามกับอวิชชาคือวิชชา คือการรู้ตามความเป็นจริง รู้ว่าอะไรไม่เที่ยง รู้ว่าอะไรควรวาง รู้ว่าอะไรไม่ควรยึด เมื่อใดที่ปัญญาเกิด อวิชชาดับ สังขารดับ การเวียนว่ายตายเกิดก็ดับตาม พระพุทธศาสนาจึงไม่ใช่ศาสนาแห่งการขอ แต่เป็นศาสนาแห่งการรู้ รู้เพื่อวาง รู้เพื่อคลาย รู้เพื่อพ้นทุกข์ และนี่เองคือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อวิชชาเป็นปัจจัยแห่งทุกข์ทั้งปวง